สวัสดีครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุขตี้วันนี้เบนจะพามาชมบ้านพักตากอากาศนะครับอยู่ในสวนผลไม้จริงๆแล้วเนี่ย EP นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าขายที่ดินเปล่านะ3ไร่60ตารางวาแถมบ้านพักตากอากาศนะครับ จำนวน2หลังสิ่งปลูกสร้างมีภายในแปลงเนี่ย4หลังนี่แถมให้หมดเลยนะขายนี่ขายเป็นราคาที่ดินเปล่าเลยนะสำหรับ EP นี้นะครับ สวนผลไม้ในตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับจากภาพโดรนมุมสูงเนี่ยเห็นวิวทิวเขาแล้วก็ ต้นไม้ภายในแปลงเนี่ย เต็มอัตราเลยนะครับมีการออกแบบวางแปลนวาง landscape ของแปลงที่ดินไว้แล้วด้วยนะครับมีการขุดบ่อทำร่อง นะครับคลองไส้ไก่ต่างๆเนี่ยปูยางนะฮะผ้าใบนะฮะผ้ายางอย่างดีเลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นเงียบสงบร่มเย็นนะครับ ยุงไม่ค่อยเยอะนะฮะแปลงนี้แล้วไปบางแปลงนี้ยุงเยอะก็ต้องบอกเลยลูกค้าถามนี่ก็ต้องบอกเลยตามตรงว่ายุงเยอะแปลงนี้ยุงไม่ค่อยเยอะนะรั้วรอบขอบชิดนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนจะพาเดินชมครับบรรยากาศเต็มภายในแปลงที่ดินของเรานะครับตรงนี้เนี่ยเจ้าของไม่ได้ปล่อยน้ำข้ามมานะครับถ้าปล่อยน้ำข้ามมาก็น้ำเนี่ยเต็มแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ โอบล้อมไปด้วยนะครับ คลองน้ำนะครับภายในแปลงที่ดินนะครับออกแบบวางแปลนวาง landscape มาอย่างดีแปลงนี้เนี่ยสามารถปล่อยน้ำล้อมรอบตามคลองนะให้เต็มได้หมดเลยเพราะว่าเจ้าของเนี่ยมีการขุดบ่อบาดาลนะครับมีการเจาะบ่อบาดาลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำเนี่ยประปานะฮะสามารถใช้ประปาหมู่บ้านก็ได้หรือใช้น้ำบาดาลก็ได้ ปัจจุบันนะเจ้าของใช้เป็นในส่วนของน้ำบาดาลนะครับแล้วก็มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านนี้นะนี่แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ เนื้อที่3ไร่60ตารางวานะครับแถมบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ครับมีพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณ140ตารางเมตรนะครับแล้วก็บ้านหลังเล็กนะครับอีก2หลังโรงเรือนห้องเก็บของ1หลังนะหลังใหญ่ครับ แล้วก็ห้องน้ำแยกภายในสวนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับถนนหน้าแปลงที่ดินก่อน ทางถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับเป็นถนนลูกรังนะฮะ ซื้อที่ดินเปล่านะครับสวนผลไม้แถมบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ และสิ่งปลูกสร้างอื่นภายในแปลงที่ดินอีกนะครับ นี่เดินออกไปเนี่ยนะครับ ถัดจากกอไผ่ไปเนี่ยจะเป็น วิวภูเขานะครับทั้งหมดเลย บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับวิวภูเขานะครับแล้วก็มีประปาหมู่บ้านด้วยนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่นะครับโซนนี้เลยนะครับรั้วรอบขอบชิดครับระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ ภายในแปลงที่ดินเนี่ยนะครับ เป็นน้ำประปาโทษครับเป็นน้ำบาดาลนะครับแล้วก็สามารถนะครับขอประปา อบต.เพิ่มเติมได้นะครับนี่ ให้ชมบรรยากาศ คุ้มค่าครับคุ้มค่ามากๆแปลงนี้นะครับ ถูกมากๆเลยนะครับซื้อ แทบจะซื้อราคาที่ดินเปล่าเลยนะครับแถมนะครับแถมบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่นะครับ1หลัง บ้านไม้1หลังนะครับ แล้วก็ห้องเก็บของโรงเรือนด้านหลังนะครับขนาดใหญ่1หลังนะอีกห้องน้ำ1หลัง สิ่งปลูกสร้างภายในแปลงเนี่ย4-5หลังเลยนะครับนี่ให้ชมบรรยากาศด้านหน้านะฮะอันนี้ ครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับล้อมรั้วไว้ หมดแล้วนะครับนี่บรรยากาศโดยรอบแปลงที่ดินนะครับรั้วรอบขอบชิดต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่น นะครับมะม่วงมะยงชิดนะครับ มะปรางกระท้อนขนุนมังคุด นะครับ มีคลองไส้ไก่นะครับรอบตัวแปลงที่ของเรานะครับสวยงามเลยนะครับ สภาพบ้านนะครับต้องปรับปรุงรีโนเวทเพิ่มเติมนะครับทำความสะอาดทาสีเนี่ยให้ดูใหม่มากยิ่งขึ้นก็จะยิ่งสวยงามมากขึ้นไปอีกนะครับ บ้านพักตากอากาศพื้นที่ใช้สอยประมาณ140ตารางเมตรครับยกพื้นนะครับ 60-70 เซนครับ อันนี้เป็นชานระเบียงหน้าบ้านนะครับ ชานระเบียงหน้าบ้าน นะครับ ให้ชมบรรยากาศ ก่อนที่จะพาเข้าไปชมภายในตัวบ้าน นะครับเดี๋ยวเราเข้าจากบริเวณด้านข้างก่อนเลยนะครับพามาชมครัวนะครับนี่ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เห็นนะครับตู้เย็นใหม่ๆเครื่องนี้แถมให้นะครับเคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นสไตล์ loft นะครับ เป็นสไตล์ loft นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานพร้อมใช้งาน นะพร้อมใช้งานที่บรรยากาศนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเพื่อไว้ปลูกบ้านพักตากอากาศ feel บ้านสวนนะครับหรือหาบ้านสวนนะครับ EP นี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุ้มราคานะครับคุ้มค่ามากๆครับ เดินร้อยท่อไฟนะครับสวยงามนะครับเดินร้อยท่อไฟนะครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาเข้ามาชมในส่วนของตัวบ้านกันนะครับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมี Open Space นะครับประมาณ6เมตร50นะครับ6เมตรนะครับแล้วก็นี่ได้วิวนะครับ กระจกบริเวณหน้าบ้านบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมี1ห้องนอนนะครับเข้าออกได้2ทางนะครับ1ห้องนอนนะครับอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวพาไปชม นะครับ นี่ข้างบนมีดาดฟ้านะครับชมวิวด้านบนด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ สไตล์ บ้านสวนนะครับบ้านพักตากอากาศนะครับ บริเวณโซนห้องโถงส่วนกลางนะครับบรรยากาศดีนะสไตล์บ้านพักตากอากาศนะครับ แถมแอร์นะครับติดแอร์มาให้นะครับเรียบร้อยด้านบนนี่นอนได้นะครับสบายๆเลยนะครับโซนด้านบนนะฮะ สามารถกั้นเป็นกระจกก็ได้นะครับตรงนี้เพิ่มเติมติดแอร์เพิ่มเติมบริเวณด้านบนนะครับ ได้เลยนะครับมีเรือนรับรองห้องเพิ่มเติมได้เลยนะครับเป็นในส่วนของทางออกนะครับที่มาสู่บริเวณห้องหน้าห้องนอนของเรานะครับ ศาลาริมน้ำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ หลังคาศาลาเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับใช้สำหรับปั๊มน้ำ submerse นะครับ นี่ภายในห้องนอนครับเตียงใหญ่6ฟุตนะครับแล้วก็เตียงเล็กนะครับ แถมให้นะครับตรงนี้แถมให้ นะครับ มีความเก๋นะครับเล่นลูกเล่นนะฮะระแนงไม้นะครับ ระแนงลายไม้นะครับ แอร์นะครับแถมให้นะฮะ ตรงนี้แถมให้นะครับ 12,000 BTU นะครับเพียงพอนะครับการนะครับภายในห้องนอนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะครับ ตัวบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยรวมกันประมาณ140ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะระเบียง ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็สามารถยืนรับชมวิวได้นะครับแล้วก็บวกกับห้องโถงที่มีขนาดกว้างครับแล้วก็มีพื้นที่ Open Space ด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมบริเวณชั้น2กันนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ห้องน้ำอยู่ด้านนี้โทษทีครับ นี่ มี1ห้องน้ำนะครับ ภายในตัวบ้านนะครับมี1ห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำสไตล์ loft นะครับสวยงามมากๆเลยนะ เข้ากับงานโมเดิร์นแล้วก็งานเหล็กนะครับก็ห้องครัวนะครับ ทางขวามือนะครับแล้วก็ห้องโถงส่วนกลางครับห้องนอนและ ห้องน้ำ นี่ให้ชมครับมีการเดินท่อไฟร้อยท่อสวยงามนะครับ บรรยากาศบริเวณโซนด้านหลัง นี้มีลูกสมุนแถมให้นะครับมีลูกสมุนแถมให้ นะครับ บ่อบาดาลนะครับที่สูบรถอยู่นะครับน้ำที่ล้นออกมาเนี่ยนะก็จะไหลลงสู่คลองไส้ไก่นะครับตรงนี้ เดินท่อน้ำนะครับไว้ทั้งแปลงเรียบร้อยเลยนะครับ เดินท่อน้ำนะครับไว้ให้ทั้งแปลงเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมบนเซน ส่วนของด้านบนชั้น2กันนะครับ บริเวณชั้น2ของตัวบ้านครับพื้นที่เนี่ยมีความสูงมากเลยนะครับประมาณ6เมตร6เมตร50นะครับ Open Space นะครับด้านบน แล้วก็มี ชานด้านบนนะครับชั้น2เนี่ยที่สามารถนะครับทำเป็นห้องนอนเล็กได้เลยนะครับ ทำเป็นห้องนอนเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูในส่วนของดาดฟ้าชั้น2กันนะครับ บรรยากาศนะครับของบริเวณโซนชั้น2นะครับ นี่มีสระน้ำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับเป็นน้ำบาดาลนะครับตรงนี้ ทำคลองเชื่อมนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับรอบแปลงที่ของเราเลยนะครับ หลังคาโซลาร์เซลล์นะฮะ แล้วก็บรรยากาศ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะบรรยากาศ นี่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับภายในแปลงที่นะบนเนื้อที่3ไร่60ตารางวานะครับ นี่กระท้อนนะกระท้อนต้นใหญ่ นี่กระท้อนนะฮะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันใครทราบนี่คอมเมนต์บอกได้นะต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวพาไปชมนะในส่วนของบ่อบาดาลด้านล่างกันอีกทีหนึ่ง นะครับ แอร์ซัมซุงนะครับเครื่องใหญ่นะครับที่ติดอยู่นะในห้องส่วนโถงส่วนกลาง เป็นด้านบนนะครับก่อนที่จะลงไปชมในส่วนของสวนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าบริเวณโซนนี้เนี่ยสามารถทำห้องนอนนะครับเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งห้องสบายๆเลยนะครับ นี่ให้ชมบรรยากาศบริเวณด้านล่างนะครับ มี Open Space ที่สูงมากๆนะ โครงสร้างนะครับสวยงามเลยนะครับเดินท่อร้อยสายไฟนะครับ สวยงามมากๆเลยเหลือแค่ทำความสะอาดนะครับเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสังเกตนะครับโซนฝ้าเพดานนะครับทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ได้มีรอยนะครับน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ นะสังเกตได้เลยนะครับ ตรงนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสระน้ำนะครับ <laughs> มีบ่อบาดาลแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่นภายในแปลงนะครับศาลาริมน้ำตรงนี้ที่เห็นนะครับหลังคาเป็นโซลาร์เซลล์นะครับมีระบบ timer นะครับ ให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับสระนะครับสามารถปลูกบัวสวยๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อาจจะเคลียร์เอาตะไคร่ออกนิดนึงนะฮะตรงนี้ แล้วก็บริเวณส่วนของตัวบ้านนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมีห้องน้ำบริเวณด้านนอกด้วยนะครับสำหรับแขกผู้มานะครับ เยือนมาพักมาเที่ยวนะครับเป็นห้องน้ำสไตล์ loft ที่นี่นะครับห้องครัวและห้องน้ำเนี่ยนะครับทำเป็นสไตล์ loft modern นะครับ ก็ทำให้ตัวบ้านของเราเนี่ยดูสวยดูใหม่นะครับ นี่สามารถติดเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มเติมได้นะครับไม่ยากนะครับเพราะว่ามีช่องระบายอากาศไว้นะครับร้อยท่อสายไฟหรือจะจ้ำนะครับจากบริเวณโซนนี้ที่มีการเตรียมกล่องไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับร้อยท่อนะครับได้เลย นี่ฮะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เนี่ยอยู่นะครับระหว่างเขตแดนนะครับ อยู่ระหว่างเขตแดนนะครับ แล้วก็แปลงที่ของเราเนี่ย เขาเดินสายท่อน้ำเนี่ยตลอดรอบแปลงที่ดินเลยนะครับ นี่ ระบบทางน้ำปั๊มน้ำมีให้พร้อมนะครับ บรรยากาศสวน บริเวณโซนด้านหลังบ้าน นะครับ ซื้อที่ดินเปล่าแถมบ้านพักตากอากาศนะครับ ซื้อที่ดินเปล่าแถมบ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วก็ในส่วนของสระน้ำของเรานะครับ ใสมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นน้ำบาดาลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะลงข้างล่างก่อนครับ เนี่ยให้ชม นะน้ำใสนะครับเพราะว่าเป็นน้ำบาดาลนะครับ อาจจะเอาเคลียริ่งเอากิ่งไม้ออกเพิ่มเติมนะครับ เป็นบ่อบาดาลนะครับ ใช้ timer นะครับโซลาร์เซลล์นะครับในการ รดน้ำนะฮะตรงนี้ น้ำที่ล้นออกมาจากแทงนะก็จะไหลเข้าคลองนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนี่บริเวณโซนสระน้ำนะฮะ น้ำใสมากๆเลยนะครับเป็นน้ำบาดาลนะครับแล้วก็เป็นบ่อปูนนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ กับบ้านพักตากอากาศของเรา นะครับ และสวนผลไม้บริเวณด้านหน้านะครับ ดีร่มรื่นมีศาลาริมน้ำนะครับมีฝายน้ำเล็กๆนะครับแล้วก็คลองไส้ไก่นะครับคลองน้ำเนี่ยที่ล้อมรอบตลอดแนวแปลงที่ของเราเลยนะครับ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็นบ่อบาดาลนะครับมีแสงนะพระอาทิตย์นะฮะก็ปั๊มทำงานเลยนะครับตรงนี้ มีตู้คอน sumer ต่างๆอะไรตรงนี้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ ต้นไม้เป็นบ้านต้นไม้นะครับ นี่นะ ก็แนะนำอาจจะตีโล่งนะครับทำเป็นศาลานะครับทำเป็นที่นั่งชมวิวนะบรรยากาศภายในสวนนะครับ บรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่ภายในแปลงนี่เยอะมากๆเลยนะคะ นี่มีสวนป่าไผ่มีป่าไผ่ด้านหลังด้วย นะครับ บนเนื้อที่3ไร่60ตารางวานะครับ ต้นไม้ภายในแปลงเนี่ยร่มรื่นนะครับมีความชื้นค่อนข้างดีเลยนะครับ ว่าเห็นเฟิร์นมีเฟิร์นขึ้นอะไรขึ้นพวกนี้นะครับต้นหญ้าต้นไม้เนี่ยเขียวชอุ่มนะครับ เป็นโซนด้านท้ายที่ติดกับแปลงเพื่อนบ้านนะครับมีการขุดร่องยกร่องไว้นะฮะสามารถทำ ปลูกผักออร์แกนิกอะไรเงี้ยโซนนี้ได้เลยนะครับ มีกอไผ่นะฮะ หมุดเขตของเรานะสุดแดนเลยนะฮะรั้วรอบขอบชิดนะครับบริเวณโซนด้านใน นะครับ หลังต้นสักเข้าไปนะฮะตรงนู้น นี่รั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ นี่ฮะตัวบ้านหลักของเรานะอยู่บริเวณโซนนี้นะ สามารถลงทุเรียนนะครับไม้ผลอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ นี่ฮะอีกหนึ่ง ห้องเก็บของโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับ โซนนี้เลยนะฮะ อีกหนึ่งห้องเก็บของนะครับ มีประตูเข้าออก2เส้นทางครับแต่ว่าเส้นทางนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เป็น โรงเรือนนะครับ นี่ทำโรงเรือนนะครับทำเก็บของอะไรตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดินไฟฟ้าประปาอะไรเนี่ยตรงนี้มีพร้อมเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังบ้านไม้หลังนี้แถมให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บ้านด้านหลังเนี่ยมีห้องน้ำนะครับ บ้านไม้นะฮะ เป็นหนึ่งห้องโถงใหญ่ๆนะครับ นี่ต้นมะม่วงนะขนาดใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็มีเฟิร์นขึ้น นะครับสวยงาม ต้นใหญ่นะครับบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับช่วงเที่ยง นี่ครับ เป็นบ้านของเรานะต้องปรับปรุงรีโนเวทนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับบริเวณด้านหลัง อีก2ห้องด้วยกัน นะ มีต้นมะม่วงต้นใหญ่อีก1ต้นนะฮะบริเวณด้านท้ายนี่นะ แล้วก็จะมีเฟิร์นขึ้นนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ แทบจะทุกต้นเลยนะเพราะว่ามีความชื้นบรรยากาศดีนะครับ สุพรรณภายในห้องน้ำนะครับพร้อมใช้งานนะครับห้องน้ำภายในสวน นะ แปลงดินของเรานะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับ สุดแปลงเลยนะฮะรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็มีการวางท่อน้ำระบบน้ำไว้ให้นะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นครับบริเวณสวนด้านหลังนะครับ มีบ้านพักตากอากาศบ้านไม้ครับอีกหนึ่งหลัง มีช่างรับปรับปรุงรีโนเวททาสีนะครับมันทนั้นต่างๆตรงนี้เนี่ยสร้างทำบ้านน็อกดาวน์เพิ่มเติมอะไรเงี้ย นะเบลและทีมงานตรงนี้มีช่างนะครับราคาพิเศษนะครับให้เลยนะครับ เป็น เหมือนซื้อที่ดินเปล่าแถมบ้านนะฮะแถมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่เห็นภายในคลิปเนี่ยนะครับ1หลัง2หลัง3หลัง4หลัง5หลังนะครับหลักๆนี่มี5หลังนะครับสิ่งปลูกสร้าง นี่ครับแล้วก็ฝายน้ำนะครับที่ล้นมาจากบริเวณโซนบ่อบาดาลที่ไหลลงมานะครับก็จะไหลเข้าคลองไส้ไก่ภายในแปลงที่ดินนะครับแบบนี้เลยนะครับ รอบแปลงเลยนะครับ รอบแปลงเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นรูปแปลงที่ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสวยงามครับ เข้าจากถนนสุวรรณศรเพียง5กิโลเมตรเท่านั้นครับ 5.5 กิโลเมตร นะครับ เข้ามาเพียง 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีการแบ่งแยกโซนบ้านหลักเรือรับรองบริเวณโซนด้านหลังนะครับ ตัวอำเภอบ้านนานะครับโรงพยาบาลบ้านนาตลาดสดนะครับอยู่ในรัศมี 8-12 กิโลเมตรครับ ตัวอำเภอนครนายกโรงพยาบาลนครนายกครับศูนย์การค้าโลตัสนะครับ สถานที่ราชการต่างๆนะในส่วนของตัวเมืองนครนายกครับอยู่ในรัศมีครับ 15-18 กิโลเมตรครับ บรรยากาศศาลาริมน้ำนะครับ มีลูกสมุนนะ 2-3 ตัวนะครับศาลาริมน้ำเนี่ยหลังคาเนี่ยจะเป็นในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อาจจะทาสีโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะครับให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มีระบบชาร์จมีระบบนะครับปั๊มนะครับให้นะฮะตู้ control ให้นะครับตรงนี้มีแสงมีแดดนะครับน้ำก็จะไหลนะครับเพราะสูบลดจากนะครับ บ่อบาดาล ได้ feel ได้บรรยากาศนะครับ บ้านสวน สวยๆแบบนี้เลยนะครับราคาเพียง 4,500,000 บาทครับบนเนื้อที่3ไร่60ตารางวานะเฉลี่ยออกมาเนี่ยที่ดินเปล่านะครับราคาเพียงไร่ละ 1,400,000 ประมาณ 30,000 บาทเท่านั้นนะครับก็เสมือนว่า ซื้อสวนนะที่สวนที่ดินเปล่าเนี่ยแถมสิ่งปลูกสร้างที่เห็นภายในคลิปนะสิ่งปลูกสร้างที่เห็นภายในคลิปเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ บอกเลยว่าแค่ปรับปรุง renovate ทาสีเพิ่มเติมนะครับก็สามารถนะฮะ ทำให้บ้านเนี่ยดูมีความเป็น modern แล้วก็ใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตัวบ้านเป็นสไตล์ modern อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรือนไม้เรือนรับรองด้านหลังเนี่ยก็ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดนะครับตัดหญ้าบริเวณรอบข้างนะครับก็จะทำให้สวยงาม มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อากาศร่มรื่นครับแปลงที่ของเรานะครับอยู่ในตำบลศรีกลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับบนเนื้อที่3ไร่60ตารางวาครับราคายกแปลงนะครับอยู่ที่ 4,500,000 บาทนะครับ เหมือนซื้อที่ดินเปล่านะแถมสิ่งปลูกสร้างบ้านนะ2หลังนะห้องน้ำ1หลังห้องเก็บของโรงห้องเก็บของใหญ่ๆนะ1หลัง ศาลาริมน้ำนะครับ ตัวแปลงที่ดินเนี่ยมีการออกแบบวางแปลนวาง landscape ไว้แล้วด้วยนะครับไม่ต้องนะมาวางแปลนใหม่นะครับหากแปลนนี้เนี่ยถูกใจชอบใจนะฮะก็ แค่ทำความสะอาด clearing เพิ่มเติมนะครับก็จะทำให้ตัวแปลงที่ของเรานี่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ร่มไม้ต้นไม้นะครับเยอะนะครับไม้ใหญ่เยอะมากๆเลยนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยเข้าจากถนนสุวรรณศรนะฮะเข้ามาเพียงนะครับ 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับพาเดินวนนะ นี่บรรยากาศ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ360ตารางวายกแปลง 4,500,000 บาทนะฮะเฉลี่ยที่เปล่าเนี่ยราคา 1,430,000 เท่านั้นนะไร่ละ 1.4 ล้านนะฮะ แต่ว่าแถมสิ่งปลูกสร้างนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับแปลงนี้ นะฮะซื้อแล้วทำความสะอาดก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ และได้ ลำธารนะครับลำธาร น้ำในแปลงที่ของเรานะครับ นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ แล้วก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ กันบ้างครับสำหรับ EP นี้ครับบ้านพักตากอากาศในสวนผลไม้นะสุดสวยเลยครับราคายกแปลงที่4,500,000 บาทอยู่ในตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ4,500,000 บาทได้เนื้อที่3ไร่60ตารางวาเหมือนราคานะซื้อที่เปล่าสวนผลไม้ไร่ละ1,430,000อ่ะแต่ว่าได้บ้านพักตากอากาศและสิ่งปลูกสร้างภายในแปลงเนี่ยมีมากกว่าอีก 4-5 หลังด้วยกันแล้วก็มีลำธารน้ำใสๆสวยๆแบบนี้นะครับ น้ำใสไหลเย็นตลอดปีเพราะว่าเป็นบ่อบาดาลไม่ต้องเสียค่าไฟเพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์นะฮะตู้ control พร้อมเลยนะฮะบ้านพักตากอากาศสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ห้องน้ำต่างๆภายในตัวบ้านนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับเป็นสไตล์ loft นะครับห้องครัวก็สไตล์ loft สวยงามมากๆเลยนะฮะวันนี้เบนและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนฝาก บ้านพักตากอากาศหลังนี้ไว้ด้วยนะเสมือนซื้อที่เปล่าซื้อเก็บก็ได้ซื้ออยู่ก็ดีซื้อเก็งกำไรก็คุ้มค่ามากครับสำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เบนและทีมงานด้วยนะครับหากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0923537788 วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ